แบบว่าก็ต้องย้อนถามหน่อยเนาะได้ไหม
ย้อนถามเหรอคะ
เพราะว่าไม่เจอนานแล้ว
ย้อนถามนานไหมคะ
ไม่ไม่นานมากไม่นานมากอัปเดตอัปเดตหลังสุดเลยอัปเดตหลัง
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนะ
เออ
สุด
อัปเดตหลังสุดว่า
ชีวิตตอนนี้เราสดใส
ชีวิตตอนนี้
ยังไงบ้างแบบ
แค่ไหนสำหรับคุณเป็กกี้
ก็ชีวิตตอนนี้ก็เลยบอกว่าสำรักห้าอู้ อ่าชีวิตสดใสค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเราเราแบบเข้มแข็ง strong แล้วสำหรับตอนนี้
ใจเบาสบายโฟกัสเรื่องเดียวเลยคือเรื่องงานอยากได้ตังค์อย่างที่แม่คิมเคยสอนไว้ว่าชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะโลกใบนี้
เออ
ค่ะอยากได้เงิน
กับกับเรื่องเก่าๆมันยังเหลืออะไรที่ต้องเคลียร์ต้องค้างคาไหมแม่
ไม่มีแล้วค่ะเคลียร์หมดจดเรียบร้อยไม่มีอะไรค้างคาค่ะ
เพราะอย่างทาง เขาก็ move on แล้วอะไรเงี้ย move on ไปหลาย step แล้วด้วยเลย
คิดว่าน่าจะอยู่ดาวอังคารแล้วนะคะ
แล้วคุณเป็กกี้อยู่ตรงไหนคะ
เออดิฉันอยู่โลกใบนี้ค่ะดิฉันรักโลกค่ะ
แต่
เออ
ค่ะ
คุณเป็กกี้พอพอชีวิตกลายมาเป็นตอนนี้โสดเนาะ
โสดค่ะ
มันมันมันสดใสยังไงบ้างสำหรับสำหรับชีวิตที่เป็น
เฮ้ยดีนะโสดไม่แย่นะใครที่แบบว่าอยากได้พลังถามว่า move on ยังไงได้เร็วก็คือกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเอง push ตัวเองให้ตัวเองดีขึ้นแล้วบอกเลยว่าความโสดไม่แย่เลยค่ะโสดแล้วสนุกค่ะโสดแล้วเราจะไปไหนทำอะไรเราทำได้หมดเลยค่ะอยากซื้ออะไรอยากเปย์อะไรให้ตัวเองก็ทำได้หมดเลย
เป็กเร็วแค่ไหนสำหรับการ ฟื้นฟื้นฟู
move on
เออมันก็ไม่เร็วนะคะมันก็มีแวบๆกลับเข้ามาบ้างในบางทีแต่ก็ มันก็ต้องไปอ่ะชีวิตมันต้องไปอ่ะค่ะแต่ว่าก็ไปให้มันสดใสที่สุดเท่าที่จะสดใสได้อดีตก็คืออดีตค่ะอยู่กับปัจจุบัน
เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาก็จะมีข่าวของทางฝั่งโน้นเรื่อยๆเพราะด้วยความที่เขาก็ค่อนข้าง move on เร็วแล้วก็ move on แบบไปหลาย
ค่ะ
step เลยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบพอถ่ายเจอข่าวอะไรพวกเนี้ยเราแบบมันมี
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือก
อย่างของเราเราบอกว่าโสดอย่างนี้ครับพี่เบกมีคนทักมาบ้างไหม
ค่ะ เออก็มีคนทักมานะคะผู้ชายโทรหาทุกวันเลยเป็นพวกส่งของนะคะก็สั่งของออนไลน์เยอะค่ะ
อุ้ยเขาถามว่า มาส่งของแล้วครับ
<laughs> ส่งของค่ะ
เออ
เออมีคนคุย
ก็มีคนคุยก็มีคุยบ้างเพราะว่าคุยกับปลั๊กไฟแล้วมันไม่คุยตอบ
อืม
เราก็ต้องเออมีบ้างมีบ้างมีคนคุยบ้าง
ก็แปลว่าตอนนี้ก็เปิดใจรับ
เปิดใจค่ะ open ค่ะมาได้เลยค่ะวู้ฮัลโหล welcome
มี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 ใครที่สามารถเข้ามาได้แบบ
เฮ้ย
เข้ามาได้
เจาะระบบได้เหรอคะเจาะระบบได้อ่ะก็มีค่ะก็มี
อ่า อืม
ค่ะ
เห็นว่าสวย
เพราะ
ก็คือเป็น feel แบบเปิดใจคุยในฐานะคนรู้ใจเลยหรือว่ายังไงคะ
อ่ะคนพิเศษคนพิเศษใส่ไข่ <laughs>
เออเต็มเต็มที่เลยไหมแม่แบบว่าต้อง หรือว่าแบบสเปคเรายังเหมือนเดิม
หรือว่าคุยคุยดูดูไปก่อน
คุยคุยดูดูไปก่อนใช่
แต่ก็ยังอายุน้อยกว่า
อ๋อก็ไม่ได้เน้นว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องเกินแปดขวบมาแล้วใช่ให้พอดูแลตัวเองได้
มีบัตรประชาชน
ให้พ่อแม่
ใช่ใช่
แล้ว
อนุญาตก่อน
ใช่ไม่ติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนคนนี้ทำไมพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ
เออ
อะไรนะคะ
คนนี้ทำไมพิเศษใส่ไข่สามารถเข้ามาในใจเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจะเข้ามานะคะก็ต้องแบบว่าหนึ่งเลยนะต้องดูแลเราได้สองต้องใจดีนะคะสามเนี่ยต้องเข้ากับคนที่บ้านเราได้และที่สำคัญสามคนนี้ต้องไม่รู้จักกัน
เออ
เอา
ค่ะ
คนละคน
คนสามคนเลย
คนเลยเหรอแม่
เห็นว่าช่วงนี้สวยสตรองมาแต่ก็
ค่ะ
ไม่วายเนาะชาวเน็ตก็ยังมีแบบมาคอมเมนต์แซะ
ก็มีแซ ว่าเออสวยรวยนะแต่เอาผู้ชายไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นยังไง
เรายังไงเราตอบกลับเขายังไงดีพี่เป๊ก
ก็ตอบว่าอุ้ยมันก็ผ่านมาแล้วนะคะก็ความคิดปรับหน่อยนะอย่าแก่แต่หน้า
เออ
ก็เอาก็จริงๆอ่ะมันเรื่องมันผ่านไปแล้ว
เออแล้วแล้วคนแบบนี้เจอเวียนเวียนมาบ่อยๆเลยไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่อยมีนะคะนานๆจะมาสักทีใช่
แล้วเราตอบกลับยังไงบ้าง
ก็ตอบกลับอย่างที่ตอบเมื่อกี้เลยค่ะใช่ใช่
แล้วหายไปบ้างไหมคะ
ก็หายไปบ้างค่ะเฮ้ยคุณจักรินฉันกลัวคุณค่ะ
ไม่กลัว support support
support ค่ะ
พี่ไปอย่างช่วงที่แบบว่าทางนู้นเขาแบบอัปเดตชีวิตเขาเลยคนก็เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะเลย
ให้กำลังใจเยอะค่ะเอาเป๊กว่าชีวิตมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกตินะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงรับมือตั้งรับให้ไหวค่ะชีวิตเราเราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นดีเลยส่วนใครจะมาใครจะไปไม่เป็นไรเรายังอยู่งานเรายังอยู่ชีวิตเรายังอยู่ทำชีวิตให้ดีค่ะส่วนที่เหลือเราจะรับมือหมดได้เองค่ะ
พี่เป๊กมันเป็นเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายของเราไหมแบบพอเรามาทราบ
ช็อกเหมือนกันช็อกเหมือนกันแต่ว่ามันต้องไปอ่ะ เนาะชีวิตมันก็หยุดนิ่งไม่ได้จะให้แบบว่านั่งร้องไห้ทั้งปีทั้งเดือนก็ไม่ได้แล้วเราทำงานตรงนี้ค่ะเราต้องใช้สมองแล้วเราก็ต้อง entertain คนอื่นให้มีความสุขถ้าเตาปฏิกรณ์ความสุขเรามันไม่ผลิตความสุขเลยมันก็จะแย่เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการ ระบบตัวเองประมวลออกมาให้ดีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าซึ่งเป๊กมั่นใจว่าเฮ้ยเป๊กมีความสุขเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะเป๊กเลือกงานงานทำให้เป๊กมีความสุขใช่
เราก็เลยสวยแบบ
ค่ะ
เงินด้วยเนาะ
นี้ใช่ไหมคะสวยแบบมีคุณภาพ
สวยแบบมีคุณภาพ
อ่ะถ้าถ้า
สวยด้วย
ถ้าให้นิยามเป็กกี้เอ่อสองพันยี่สิบสี่คืออะไรคะอ่ะ
อุ้ย
ขายของได้เลย
ถ้า ถ้าให้นิยามเป็กกี้ สองพันยี่สิบสี่ นะบอกได้เลยว่าเป๊กชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดเป๊กว่าเป๊กแข็งแรงเป๊กโตขึ้นเป๊กเข้าใจโลกมากขึ้นและถ้าเป๊กมีความรักครั้งใหม่เป๊กคิดว่าเป๊กจะรับมือได้ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเพราะเป๊กรู้แล้วว่าโอ้สุดท้ายตัวเป๊กเองไม่ดีตรงไหนสุดท้ายคนที่เข้ามาเป๊กต้องการอะไรจากเขาและเป๊กต้องการคนแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตจริงๆ
ค่ะขอสามคำค่ะเป็กกี้ศรีธัญญาเวอร์ชันล่าสุดเลย
ถึงถึงขั้น
เป็กกี้ศรีธัญญาเวอร์ชันล่าสุดคือเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเป๊กรักตัวเองในเวอร์ชันนี้และเป๊กรู้สึกว่าเป๊กภูมิใจที่เป๊กแข็งแรงมาได้ขนาดนี้ค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรหลังจากนี้จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเป๊กเป๊กมั่นใจว่าเป๊กจะรับมือได้แบบแข็งแรง
ถึงขั้นถึงขั้นจะไม่แบบ จะไม่รักในแบบเดิมแล้วไหมคะ
จะไม่รักในแบบเดิมแล้ว
หมายความว่าถ้ารักถ้ามีรักใหม่จะไม่เอาแบบแบบเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นนั้นเลยไหม
แบบเดิมแล้วคืออะไรคะ
แบบเก่าอะแบบที่ผ่านมาแบบคนเดิมแบบ
หรือว่าเรา
คนเดิมไม่ไม่มีคนเดิมค่ะไม่ไม่มีไม่มีคนเดิมค่ะ
หมายถึงว่าเรายังทุ่มเทให้กับความรักแบบ
แบบเดิมอะความรัก
เฮ้ยแต่ความรักก็เป็นสิ่งสวยงามนะคะเราก็ทุ่มเทแหละแต่ว่าเราก็มีกำแพงของเราเราก็มีจุดของเราว่าเราได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดๆเหมือนเดิม
แล้วพี่เป๊กสแกนคนยังไงที่เข้ามาในชีวิตเรา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สแกนอะไรมากโฟกัสไปที่งานอุ้ยตอบแบบดารา
เฮ้ยเราเป็นดารา
ก็เราดารา
แล้วแล้วโสดตะโกนไหมโสดตะโกนขนาด
โสดตะโกนค่ะ
ขนาดไหนคะ
โสด <laughs>
จีบได้ไหม
แต่ว่าแต่แต่ถ้าจะมาจีบก็จีบได้นะ
แล้วจีบได้ไหม
เอาจีบได้เลยค่ะเอ
แล้วคนคุยแล้วคนที่เขาคุย
อ อะไรนะคะ
เอ่อ คนที่คุยอยู่เขาจะไม่น้อยใจหรอ
เขาไม่น้อยใจหรอกค่ะเขารู้อยู่เออเอ
ก็คือเราเรายังไม่เลือก
อ รู้อยู่ว่ามีระยะมีสเปซค่ะ ได้แค่ไหนใช่
เลิศ
สวยแพงสวยแพง
ค่ะสวยไม่แพงค่ะซื้อได้ในราคายี่สิบบาท
โอเค
เขาเขาถึงง่าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะอินเสิร์ตหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ
อาสวยๆก่อนแม่
ค่ะ